บอกว่านะครับ รอให้สภาพน้องแข็งแรงกว่านี้ก่อนนะครับ ประมาณ1อาทิตย์ข้างหน้านะครับ ถึงจะได้วางยาแล้วก็จะได้ตัดตกแต่ง เนื้อที่มันห้อยตรงเตงตรงเตงนะครับผม
คุณหมอคือตรงนี้เราจะเฉือนออกนะครับ ต้องรอให้แผลแห้งก่อน
ครับเราจะเฉือนออก
จะเฉือนออก ถ้าไม่เราให้
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องพังคำหมื่นนะครับผม ตอนนี้ผมก็พามาดูอาการของ มงคลน้อยนะครับ มงคลน้อยนี่ก็ มีช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ช่องอะไรครับคนไร ช่องพังขันเงินนะครับผม ฝากแม่ FC นะครับ เข้าไปติดตามหรือว่าอยากจะ พูดคุยกับพี่ควานนะครับ ผมก็สามารถเข้าไปได้ที่ช่อง พังขันเงินนะครับ อาการเช้านี้นะครับ ยังไงคนหลาย
การเช้านี้ก็ มี ตามลำตัว
ตามลำตัว
เขาเจ็บ เริ่มระบมปวดหลัง
ระบมปวดหลังนะครับ
เราก็เลยได้เอายาไปนวดให้
ครับ
คุณหมอให้ยานวดให้ ก็ตรงที่แผลก็ มี เริ่มจะมี เนื้อเยื่อสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมา
ครับ แสดงว่าเนื้อเน่าเริ่มจะออก
เนื้อเน่าจะออกแล้วก็
เนื้อดีเริ่มจะเกิดนะครับ
เนื้อดีเกิดขึ้นมาใหม่
ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับผม
สัญญาณที่ดีครับผม
แล้วก็ผลข้างเคียงอย่างอื่นก็ไม่มีเลย
ไม่มีครับผม
กิน
ก็กินได้ตามปกติ
กินช่วยเหลือตัวเองได้ใช่ไหมตอนนี้
ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ
ตอนนี้น้องยังช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ
ไม่เหมือนเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้
กินได้นอนหลับนะครับ กินได้นอนหลับ
เมื่อวานนี้ยก อาหารกินไม่ได้
ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ผมที่ เมตตานะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นแม่แม่ FC หลายช่องทางเลยนะครับ ที่ได้เมตตาช้างที่เกิดอุบัติเหตุ เกิดอุปทุกข์เกิด ประสบภัยนะครับ พายุฝนนะครับ เจอพิษพายุนะครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดตอาการ วันนี้วันที่เท่าไหร่นอนโรงพยาบาล
นอนโรงพยาบาล2 คืน
2 คืน ครับโรงพยาบาล
คืนแรกไม่นอนครับเมื่อคืนนอน
คืนแรกไม่ยอมนอนนะครับ คืนที่สองนอนนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าร่างกายหรือว่า
ก็
ก็
สภาพ
สภาพ 90 เนาะ
ก็
ถ้าไม่มีแผลก็คือเกือบปกติเลยนะครับผม
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีแผลก็เริ่มปกติคือผลข้างเคียงอย่างอื่นไม่มีนะครับ แต่เริ่มที่เห็นก็คือ ปวดหลังนะครับ ปวดหลัง คุณหมอบอกว่าถ้าเย็บนี้คงจะแย่เลยเนาะ
ถ้าเย็บนี่เขาจะตี
ก็จะตีแผล
แผลเพื่อให้ ไหมที่เย็บให้มันแตก
ขาด โอ้แสดงว่าก็
ก็ทำให้มันหลุด
ถ้าเย็บปุ๊บแสดงว่ามันจะมีบาดแผลใหม่อีกเพิ่มเติมขึ้นมาอีก ครับมันจะมีแผลใหม่ขึ้นมาอีกจะทำให้ รักษาไม่จบไม่สิ้นนะครับผมแล้วเรื่องการตัดแผลนี่จะมีไหมคุณไหล
มีครับ
มีคุณหมอบอกว่า
ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่ง ก็รอให้น้องมีสุขภาพดีกว่านี้
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
มีแรงกว่านี้แล้วก็ จะให้แผลที่ ตรงที่ไม่ได้ตัด ให้เนื้อเยื่อขึ้นสร้างเซลล์มาใหม่
ครับ
งอกขึ้นมาใหม่ ก็รอที่ตรงที่แห้งด้วย
ก็ ครับก็อย่างนี้นะครับทุกท่านคือคุณหมอบอกว่านะครับรอให้สภาพน้องแข็งแรงกว่านี้ก่อนนะครับประมาณ1 อาทิตย์ข้างหน้านะครับ ถึงจะได้วางยาแล้วก็จะได้ตัดตกแต่ง เนื้อที่มันห้อยตรงเตงตรงเตงนะครับผม จะได้ตัดออกนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับให้หายเร็วๆนะครับ ให้หายเร็วๆเพราะไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับมันเป็นอุบัติเหตุที่ ไม่
เหตุสุดวิสัยจริงๆ
เหตุสุดวิสัยที่ไม่คาดคิดเลย ทุกคนก็เอาชีวิตรอดมาได้ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะครับ
ถือว่าโชคดีมากเลย
ถือว่าโชคดีนะครับ เขาเจ็บแค่นี้เราเจ็บเป็นร้อยเท่าของเขานะครับ วันแรกคนร้ายถึงขั้นกับเห็นช้างแล้วกอดขาน้องช้างร้องเลยสงสารนะครับผม เลือดเยอะไหม เลือดเยอะด้วยเนาะ ครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูแผลนะครับวันที่2กับการ เกิดเหตุนะครับผมเป็นแผลยังไงนะครับ
มาเร็วเอามือมาเร็ว โอ้ย ข้ากินเนาะ อันนี้มาลูกโอ้ข้ากินให้เขากินก่อน มาลงมามือมา
นี่ตรงนี้
มันต้องไปด้านนู้น
คุณต้น ตรงคุณหมอที่คุยกับคุณหมอคือตรงนี้เราจะเฉือนออกนะครับต้องรอให้แผลแห้งก่อน
ครับเราจะเฉือนออก
จะเฉือนออก ถ้าไม่เราให้เนื้อใหม่มันขึ้น
เอานี่
อ๋อให้เนื้อใหม่ขึ้น
แต่ต้องรอให้แผลแห้งก่อน
รอให้แผลด้านนี้แห้งก่อน
ก็ประมาณ7-8 วันตอนนี้มันกำลังระบบ
จ้ะกำลังบวมเนาะ
งวงใหญ่ขึ้นนะครับผม
ง่วงโตขึ้นนะครับ
<laughs> งวงใหญ่ขึ้นงวงโตขึ้นเพราะว่าความระบมนะครับระบมของบาดแผลนะครับ
แต่การใช้งวงใช้อะไรยังปกติกำลังยังดี
ปกติของเขาอยู่
ครับกำลังดี
เมื่อเช้านี้เขาทำท่าแข็งแรงใส่เราอีก
ร่าเริงแล้วนะครับแสดงว่าร่าเริงแล้ว ได้กินของดีๆด้วยนะครับ
ไม่เผาไฟคือว่าเผาพี่เนาะ
ได้กินของดีๆด้วยนะครับ
แม่นว่า ต้องไม่น้อยคนซอยเขา
ครับดูครับเดี๋ยวเราจะลองให้เขากินหญ้าดูครับว่าการใช้
ใช้มือ
การใช้งวงจะโอ้แสดงว่า ไม่ตึงนะครับ
ไม่ตึง
เมื่อเช้าคุณหมอก็ให้ยาไป
ไม่มีอาการตึงเลย
เชือกละเข็ม ไม่มีอาการตึงนะครับ
ดูแล้วก็ยัง กำลังคือ บาดแผลเนี่ยไม่ได้กระทบกระเทือนกับเส้น
ครับ
ประสาททุกส่วนไม่ได้กระทบ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ปกติครับผมแค่มีแผลเท่านั้นเองนะครับ ร่างกายน้องก็แข็งแรงดีการใช้ชีวิตใช้งวงก็ปกตินะครับ โอ้แสดงว่าวันนี้วันที่2นี้ไม่ตึงเลยนะครับ ไม่เหมือนวันแรก
ใช่
ครับวันนี้
มันต้องเฝ้า
ครับต้องเฝ้าดู
ดูการบวมขึ้นที่หลังเนี่ย ตัวน้องเขาช้ำข้างใน
ครับเพราะว่า มีการเจ็บ
แต่ยาที่ให้เมื่อ เช้าเนี่ยเป็นยาแก้ช้ำใน
ยาแก้ช้ำใน
เมื่อวานนี้สังเกตดูตอนที่อึตอนเช้านะ ถ่ายออกมาแล้วมีน้ำเยอะแล้วก็มีเลือดติดมานิดนึง
มีเลือดติดมานิดนึง
สังเกตดู
นะครับถ่ายออกมามี
มีแค่ก้อนเดียว
ก้อนเดียว มีเลือดออกมาก้อนเดียว
นอกนั้นก็ช่วงทั้งวันเลยวันไลน์ก็ เดินดูส่วนเช็ค
ครับ
ตลอดนะครับ
เช็คดูแต่ว่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ครับผมก็
ก็ปกติดี
มีอาการถ่าย เป็นเลือดออกมานิดนึงนะครับผม เมื่อเช้าก็ได้รับยาแก้ช้ำในไปแล้วนะครับทั้งสองเชือกเลยนะครับ ได้รับยาแก้ช้ำในไปแล้วทั้งสองเชือกก็มาดูอาการไปเรื่อยๆนะครับ คงจะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมคงจะไม่แย่ลงเพราะว่าน้องร่าเริงอยู่นะครับ แล้วก็อยู่กับคุณหมอด้วยคุณหมอก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ ต้องขอบพระคุณทีมคุณหมอด้วยนะครับผม ทีมแพทย์นะครับคุณหมอนัทนะครับ
คาดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้ประมาณ 7-8 วัน
น่าจะ
ไม่ใช่น่าจะคือช่วงที่
โอ
7-8 วันเนี่ยหมอต้องเฝ้าดูก่อนว่า มันเป็นช่วงที่แผลอักเสบและจะปวดนะ
ครับ
อยู่ตรงนี้ ในช่วง 7-8 วันถ้า 7-8 วันผ่านแล้วก็น่าจะกลับบ้านแล้วไปรักษาที่
ครับ
ไปเลี้ยงไปล้างแผลล้างอะไรที่บ้าน
ทำเองได้นะครับก็อยู่น่าจะอยู่ประเมินอาการอยู่น่าจะอยู่ประมาณสัก1 อาทิตย์นะครับผม 7-8 วัน
ประมาณอาทิตย์
ครับ 7-8 วันหลังจากนั้นก็คงจะสามารถนำไปรักษาหรือว่าไปดูแลต่อที่บ้านเองได้นะครับผมตอนนี้ก็ ต้องอยู่ในช่วงเฝ้าระวังของคุณหมอนะครับอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าตามสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเราดูแล้วก็ ปกตินะครับ ช้างเชือกนี้น่าจะแผลใหญ่แต่ว่าอาจจะไม่ดูหนักเหมือนพายชัยมงคลพายชัยมงคลนี้อยู่กับเท้านะครับ อาจจะเจ็บหนัก
แต่ ตามคุณหมอคุยกับคุณหมอเนี่ยคุณหมอว่า มงคลน้อยเนี่ย ไม่น่าห่วง
อ๋อ
ที่น่าห่วงคือชัยมงคล
ครับ
ที่แผลตรงนั้นตรงจุดสำคัญด้วย
แผลจุดสำคัญตรงเท้าด้วยนะครับ ครับคุณหมอบอกว่า
น่าจะหลายวัน
ครับหมอว่าช้างเชือกนี้ไม่น่า เป็นห่วงเท่าพายชัยมงคลนะครับเพราะว่างวง สามารถรักษาได้นะครับเป็นแผลที่ เขาเรียกว่าแผลบาดแบบ
คือแผลเปิด
ครับแผลเปิดอากาศถ่ายเทได้นะครับแต่ว่าแผลของชัยมงคลเป็นแผลลึก ต้องใช้เวลาดูแลนะครับผม
รับน้ำหนัก
รับน้ำหนักด้วยนะครับผม
ตอนนี้ก็ต้องงดงานที่รับไว้ทั้งหมด
อ๋อ
ของพฤษภา
ครับงานที่รับเอาไว้ก็งดนะครับผม
เดือนพฤษภางดแล้วจาก
ยกเลิกนะครับผมยกเลิกงาน
เรางดงานทั้งหมดแล้ว
ก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ เมตตาแล้วก็เอ็นดูสองพายนี้นะครับ พายชัยมงคลแล้วก็มงคลน้อยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณแทนเจ้าของช้างด้วยนะครับ ผม ขอบคุณแม่ FC ที่ส่งคะแนนผ่านช่องพังคำหมื่นมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ